สวัสดีครับพบกับอ้ายเอิ้ล Channel ครับผมเดี๋ยวเมื่อนี้ เรามีภารกิจครับผมไปเตรียมสถานที่ แข่ง รถวิบากครับมอเตอร์คอร์สนะครับออฟโรดแล้วตอนนี้เขาก็กำลังไปตั้งจุด standby นะครับ จุดประสานงานวิทยุเนาะ ระยะทางในการแข่งขันในครั้งนี้ก็ประมาณ เท่าไหร่สามสิบห้ากิโลนะครับ ลัดเลาะไปน้ำภูเขานะครับ เป็นเส้นทางมหาโหดครับผมเดี๋ยวสิพา ไปเบิ่งเส้นทางสนามแข่งอีกทีหนึ่งครับใกล้หน่อยใกล้หน่อย ครับผม แล้วตอนนี้สถานที่จัดงานนะครับก็อยู่เขต แถว บ้านคำบงนะครับ
คำบกคำบก
โอ้คำบก
คำบก
<laughs> บ้านคำบกครับผมอ่าตำบลยัง
เชียงบาดาล
ขึ้นแซงบาดาลนะครับอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ในวันที่สิบห้านะครับ ที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็ผู้ใดอยากมาชมนะครับก็สามารถมารับชมได้ครับ ผมเป็นการแข่งขัน การกุศลนะครับ เพื่อ อ่าเป็นกองทุน อย่างเนี้ยครับ
ซื้อเครื่องช่วยหายใจให้สถานีอนามัยแสงบาดาล
แน่นครับแล้วก็
คำบก
อีกหลายอย่างนะครับ เป็นทุนการศึกษาให้ นักเรียนนักศึกษาน้องๆนะครับ โอ้เสาวิทยุหักซะแล้วนี่ <laughs> ตอนนี้เขาก็ได้เสาใหญ่ครับผมเดี๋ยวจะเตรียมไปติดตั้งนะครับ อยู่ข้างหลัง หากล้องอาจจะบุบบับบุบบับจังหน่อยครับคนละครับเขาสิ่งจังหน่อย ตอนนี้ เขาก็ ใส่ โมบายวิบวับสี่เนาะ
แม่นมีความสี่
เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับเดี๋ยวกลับกล้อง วิบวับสี่เฮาคนละครับเฮา อ่ะลุยต่อครับ ครับเบิ่งบรรยากาศครับนี่ครับเส้นทางเนี่ย ลัดเลาะตามภูเขาเนี่ยแหละครับ ภูเขาหน่อยนี่แหละ ระยะทางรวมๆกับประมาณสามสิบห้ากิโลครับ ครับทางนี้เขาเจ้าสิปีเดือนนี้ยังเขาเจ้าเฮ็ดหน้าปอกหน้าปังไปนะครับเขาเจ้ามีน้ำเอื้อนน้ำใส่เนาะ ตอนนี้เขาสิไปประจำ ไปตั้งเสาวิทยุอยู่ แถวสันเขื่อนครับ แถวสันเขื่อนอ่างเก็บน้ำ สาวตะไลวะจัก
ไ
มือยัง <laughs> เอายังว่าได้อยู่นะ
หลายหลาย
ไรไร
มีบัตรยังปะ โอเมียน ออกเสียงดีวะ เราผู้พานไม่ใช่
บ้านเหล่าผู้พันบ้านเหนือเคยมาแห่อยู่ครับเนี่ย จ้างกันตายพร้อมบ้าน <laughs> ได้ส่ง คลิป อยู่ครับลงคลิปไปครับได้ว่าข่าวดังอยู่
ตอบน้องยับกล้อง
บ่ค่อยได้
ตอนนี้สิบหกห้าเปลี่ยน เปลี่ยน
เสาท่อลม
ใช้เครื่องอะไรน้องยับกล้อง ว่าถึงจุดหมายแล้วใช้เครื่องแฮนดี้ลองส่งมาดู โอ้ย เฮ้ยนี่ขี่เร็วอ่ะ ขี่เร็วมันห่างจากวัดมาไม่ไกลเดียวกัน
มันพกกว้าง ปัญหามันเฮาสิเข้าไปจั่งใดเนี่ยรถกระบะเฮานี่ มื้อนั้นน่ะขี่มอไซค์มาแล้วมันละเข้าง่ายแต่
เข้าไปรถแล้ว
ฮะ
เขาป้องได้ป้องนี่บ่เข้าไปเลยว่าแต่ล้มรถ
ขนมรถบ่
แมนเดี๋ยวพาเข้าไปแล้ว ว่าจะแทกล้มรถแล้วเขาอย่างเดียว <laughs> ว่าอยากซ้ำรถหก
ว่า
กองในการ
ล้อ
ว่ามันสิมีเส้นหนึ่งอยู่เข้าไปทางสวนไทย
วอสอง
แต่ว่าเราจำบ่ได้ ทางทำกัน
สี่ห้า รับหัวหน้าหามไล่เต็มจอ ชัดเจนเปลี่ยนชัดเจน
ตามดีๆเด้อผู้ข้างหลังอ่ะ
วิบวับสี่ถึงบ้านโคกกว้างรับได้สิบหกห้าเสาสไลด์เปลี่ยน
ทราบหัวหน้าหำกำลังมุ่งหน้าเข้าไปในป่า อีก เดี๋ยวจะทดสอบมาวิบับถึงจุดหมายบ้านโคกกว้าง
ตาบ่สองบ่แปด ได้นี่ละทางแรลลี่เฮา เฮ้ยแข่งมาเส้นนี้เหมือนกันบ่
แม่โอ้ยบ่เดี๋ยว
หัวหน้าหำถูไปข้างหน้าเป็นระยะทาง หนึ่งร้อยเมตรถูกต้อง
นี่ได้ห้อยรถกระเจ้ามาเนี่ย มอไซค์
พาเบิ่งนำกันไปยาวๆครับภารกิจติดตั้งเสาวิทยุครับรับ
ว่ายังชัดเจนอยู่ตอนนี้ยังชัดเจนอยู่
การ การสื่อสารครับแล้วเราต้องรอเบิ่งว่าเขาไปในภูแล้วมันจะมีเป็นรูปภูอยู่ อ่าพี่พี่มา ต้องไปเออดูร่องให้ดีครับดูร่องให้ดี
โอ้ห้อยรถมอไซค์นี่
ว่าได้ของงาใหม่ฮะก็ละเสาเลย ไอ้ไอ้
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเฮา
อะไร เนี่ยนำห้อยมอไซค์ไปละ ทีมผู้จัดก็จะมาสำรวจเส้นทางก่อนหน้านี้ก็ หลายรอบแล้วครับนะครับจะมีร่องรอยของ มอไซค์วิบากเข้ามาเอาไปแดงเอามีออฟรถสแตนบายมันค่าก็ได้ <laughs> ไอ้
ไปทางสำนี
ได้ขี้หมูขี้มาต้องซ้ำ ไปครับ เป็นทางเส้นทางในการแข่งขัน แต่พาไปชมครับอันนี้ แค่เป็นทางผมไปติดตั้งครับผม เส้นทางแข่งขันนี่มันจะเป็นอ่า
ยังฟู
ลาดไปน้ำพุน้ำผาครับผม
อื้อ หนึ่งปีไว้
<laughs> เสาบะต่ำไว้ ไปไปไป
แย่งอยู่ได้แค่นี้เดี๋ยวสองร้อยนี่
ง่ายอยู่แต่ว่าตอนนี้วิทยุเขามิดแล้ว อ๋อจากน้องหยาปองรับบ่ได้แล้ว เอ้ย
ภูหนองยาป้องเปลี่ยน กองในการรับจุดภูหนองยาป้อง
โอ้โหเอาไตไตข้างคนรอดนึงเออห้องนั่นล่ะ
ชัดเจนเปลี่ยน ภูหนองยาป้องใช้เครื่องอะไรเปลี่ยน
<laughs> ไป เดี๋ยวลองเข้าหักกันมา
ว่าหนองยาป้อง
หักกันมา
ภู
ระวังดักปัดลง
ใช้เครื่องแฮนดี้
ตัดไปลงก่อน ตัดได้ปะว่าได้ก็ลงไปเลย <laughs>
ไป
เออเออ
ดังคักอยู่
เออเดี๋ยวเบิ่งไล่ก่อนอ่าได้อยู่ได้ความความมาลองพี่เลยตัดเขาเพิ่น อ่าตัดเขาเลย
พี่เนาะ
ตัดขวา นั่นถอยถอยถอยก่อน
ตอนนี้รับหัวหน้าหำได้ชัดเจนเปลี่ยน
อันละทางทางขึ้นร่องร่องนี่แหละนะหักเขาเพิ่น อ่า
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวไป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 อันนี้ยังวันละหอดใจ
รถโล่ถึงไหนแล้วรถโล่
คือฮอดสวนในมาหล่น
เฮ้ย บัว สวนเราอยู่ข้างนอกผมได้
บ่
ของห้องมันต้องเข้าไปอีกข้างใน
อืมลองเห็นออกซ้าย มันจิขำข้านเออเนี่ยลองใส่ปิดลองมันไปเลย อ่า
ขออนุญาต กองการจาก
แข่งแล้วบาน
ภูคำบก
แข่งรถหาแล้วนี่
เออ อ๋อ
กองหน่วยการจากคำบก ภูคำบกเปลี่ยน สิบไม่เปลี่ยน เปลี่ยนเต็มจอเปลี่ยนชัดเจน ทราบเปลี่ยนครับ
อืม
ใช้เครื่องอะไรรถถูกต้อง
อืมไปเลย
ถูกเปลี่ยนถูกลองลองแอนดี้ดูหน่อยลองแอนดี้ดูหน่อย ที่ทีเปลี่ยน
ไปไอ้โย
เอาแล้วเขาจะไล่ไปกับใคร ไม่รู้ ไม่รู้ไปเปลี่ยน ทราบทราบชัดเจนเปลี่ยนชัดเจนสิบสี่ได้
อ๋อ ยังแล้ว อยู่ไหนแล้ววะเนี่ย
เดี๋ยวนะน้ำห้อยวิบากก็จะนี่ละ อ่า พาเขาลงไปแล้ว เส้นทางมหาโหดของเรา เนี่ยของงามไม่หักเด้อเสา <laughs> จบภารกิจภารกิจล้มเหลวเลยเนาะ นั่นพี่ปะไปเลยแตะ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 จิกะ
ผู้คำบอกอย่าเพิ่งสิบสี่ผู้คำบอกอย่าเพิ่งสิบสี่ให้วันศูนย์ศูนย์ได้จุดสก่อนเปลี่ยน หน้าเปลี่ยน ผู้คำบอกรับทราบ
อีกไกลวะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
แม่นตรงนี้ละ ห้องนึง เพราะว่าเขาเจ้าสิลงมาแต่
เขาอยู่นี่เห็นปะ
แม่นเขาอยู่นี่
เขาต้องขับไปพุ่นหมด
ถามถามถามอยู่เนี่ยถามเพิ่นเนี่ยมันมองมองไฟน้ำล้นนี่บ่
นะครับ ถึงสถานที่ตั้ง แล้ว
ไม่ไฟอยู่ข้างล่างกูเนาะ
ขึ้นเด้ไม่ไฟ
เอารถ
นี่ครับ
เนี่ยบ่เพียงดอก
เขาจะใส่เสานี่ครับ ถ้าเสาสไลด์กันอาจจะส่งถึงเบิดอยู่ครับ นี่ครับเสียงรถอยู่ข้างบนพุ่นนะครับ เขาจะสิสอดลงมาเนียนบ่มาหม่อง
ลงบ่ได้มันก็ น่าสิอ้อมถึงไปขึ้นเลย
หึ
มันสิมีทางเส้นหนึ่งอยู่ทางพุ่น
ทำเมื่อกี้ไปเบิ่งพุ่นก่อน
บ่มองนี่มองที่ว่าสี่จุดที่แรกมือเข้ามามื้อนั้นว่าตั้งหม้องนี้สแตนบายหม้องนี้หม้องแรกก็ไป ยับขึ้นอีกหม้องที่สองนี่พูน นี่เหลือพุ่น
ต่อเสาวิทยุตั้งนี่
แม่นเขาอยู่ที่ว่าตั้ง สแตนบาย
อ่ะอ่างตัดไม้ไผ่แล้วครับ เป็นอ่างเก็บน้ำครับอ่างบนใหญ่ อ่างเล็กๆครับ เป็นอ่างที่รองรับน้ำจากถึงภูไหลลงมา ครับส่วนนั่นก็เป็นร่องรอยกัน เทศสนามครับ วิบาก เดี๋ยวเราเบิ่งตอนตั้ง
มองนี้มันบ่มองกันไฟน้ำล้น
นะครับ ต่อครับได้ไม้ไผ่มาแล้วครับลำบักเหย้าประมาณ หกเมตรได้บ่นี่
มันหางหมกไฟได้นี่
<laughs> แมวมัดเสาวิทยุได้ดิติคือบอกทางเดียวมันลงกบเสีย บ่ลง นะ อาจารย์ต่ำเพิ่นเรียนวิชาเงียนมา <laughs> เงียนคือเงียน
เงินเงินมันเป็นเงิน
<laughs> มันมันเงียน ครับเราจะขึ้นเสาครับเพราะว่าต้องเป็นแม่ข่ายประสานงานกันครับ สแตนบายเพื่อเกิดอุบัติเหตุอะไรเราจังสิได้ซอยกันทัน ท่วงที่
มองหันแล้วมองจนอยู่ในรูปนั่นแหละ รถก็เข้าไปบ่ได้บัดนี้รถใหญ่เข้าไปบ่ได้รถโรงพยาบาลก็เข้าไปบ่ได้
ต้องมี เอ ที วี เนาะ
ปีแบกเลย
โอ้
อันมันเจ็บอยู่ในหันกับพุ่นแล้ว เบียกกันออกมาตั้งแต่พุ่นแล้วมาขึ้นรถอยู่สันเขื่อนพี่
ครบยังไปเสา ขึ้นได้เนี่ย
นะนะว่าหมุนใส่หลับบ่ได้เลยเนาะ เป็นเสาติดรถครับ ไว้ลมมาเหมือนแรง ของงมยาม
ที่ถอดที่ถอดนะ เช็คสัญญาณเรียบร้อยแล้วถอดที่ถอด
ถอดกลับนี่แล้วบ่ถอดกลับบ่ได้เลย
กับตัว
อีกตั้งอีก
เมื่อที่สิบ
อีกตั้งหลายมือเนาะ
สิบสี่สี่
สั่งบ่มัดก็ได้จับตั้งขึ้นซื่อๆก็ได้
ถ้าเพียเพิ่นเจ้าเพิ่นสิเช็คเดียวเนาะ ตัวสิฮอดเฮาเนาะ สิบ่ บ่ายสาม สี่โมงพุ่นติ
เอา
เอา เอาขาเหยียบไป ที่ต้นตา
เอาค้ำค้ำมันเสาปูนเลย
เอาไว้เถอะเออใส่ไป
ว่าถึงพอดี
อ้วนอันง่ายง่ายไปแต่พูดเลย
ใหญ่ใส่เด้เนาะ
แม่นก็นั่นแหละ
เอา มันมันปลายมันสิขาดแล้วนะ
ปลายมันหนักเดี๋ยวเหล็กเนาะมันก็โกงมันแหละ
เดี๋ยวมันขั้นเดขึ้นตั้งตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปทางหุ่นยังหน่อย หักหัก
มันขาดครับเอาเย็นเย็นเย็นให้กัน
มันถึงยัง มันถึงยังบ่
อ่ะขึ้นไปขึ้นไป มันโว้ยมันเหล็กปูใส่หัวบ่ <laughs> เสาเสาดุกดิกด้วย <laughs> โอ้โห ไปว่าเอาเหล็กออก เอาสั้นละ
เอา ลองก่อน
ดุกดิกดี
นี่อารมณ์น่ะมันสิบ่นั่นติ
มันบ่เหลือแล้วมันตักเหล็กเนาะ เอาไปแดงเดี๋ยวเขาเทศเนาะ
เจ็ดก่อนเทสก่อน
แล้วได้สิบหกห้าอยู่ใช่ไหมเบียน อ่า ใช้ผู้คำบกจะใช้เป็นเครื่องแฮนดี้ถูกต้องไหมเสาสไลด์ถูกต้องไหม ถูกเปลี่ยนถูก ทราบ จะเปลี่ยนเส้นทางเข้านะเปลี่ยน
ครับเสาห้อง
บ่ได้เขายากก็ดอก
ตอนนี้ที่มีประจำมีภูคำบก หนองยาป้องสันเขื่อนสามจุดถูกต้อง ถูกเปลี่ยนถูก ของหัวหน้า ขอใหม่หัวหน้าขอใหม่ ลองเรียกเสียหำแกบอกว่าเรียกพี่หำเรียกพี่หำ หัวหน้าหำหัวหน้าหำ สงสัยไม่ได้ยินกำลังขี่รถอยู่ พอสองพอสอง สันเขื่อนสันเขื่อนลองเรียกหัวหน้าหำดูถึงไหมสันเขื่อน น้องยาป้องรับได้เปลี่ยนน้องยาป้องรับพี่หำได้อยู่
มานะหำแล้ว
พี่หำรับน้องยาป้องเลยบอ
มานะหำจากสันเขื่อนครับ
พอสองจากหัวหน้าหำ
รับได้สิบหกได้เปลี่ยน
เต็มที่ครับเต็มที่
สันเขื่อนรับได้เต็มที่สิบหกห้าเปลี่ยน
น้องยาป้องสิบหกห้าเช่นกันเปลี่ยน ตอนนี้กำลังจะข้ามไปหลังเกาะแต่ไปไม่ได้น้ำเต็มห้วย
นี่กระเป๋า
ภูคำบกก็เข้าไม่ถึงเปลี่ยนต้องใช้วิบากเข้าเพราะว่ารถไปแล้วรถติดลมถอยออกมา
อิ่มไหม
วินเข้าไปเลย
นี่เดี๋ยวมันที่นี่
ออกไปไม่มีรถลากงานแล้วเมื่อกี้นี่คนถอนมันได้เข็นช่วยเมื่อกี้นี่
รถ โฟวินก็สิคิดว่ารถคันไหน
นี่แหละบ่แม่นเอารถอันสายตรวจบ่ไป
พี่หำพี่หำ
ครับแล้วตอนนี้กำลังทดสอบ
พี่หำจากน้องยาป้องพี่หำ
ทดสอบสัญญาณครับ ตอนนี้มีอยู่สองจุดครับผมที่เขา
สอง
บ่น่าถึง
หลังกออยู่ตรงไหนเปลี่ยนหลังกอให้อยู่ตรงไหนจุด standby วิทยุเปลี่ยน หลังเกาะตอนนี้ยังเข้าไม่ได้น้ำเต็มห้วยกำลังหาทางเข้าไป
ได้
ยิ้มไหม
มี
ไม่ไม่พอดีออฟรถลงไปได้เปลี่ยน
นำไปนำไปเบิ่ง
ออฟรถลงไม่ได้ข้ามห้วยไม่ได้แล้ว ทราบเปลี่ยน ออฟรถรับได้ไหมเปลี่ยน ทราบครับน้องยาป้อง
ครับผมเดี๋ยวทดสอบสัญญาณ ได้ครับเดี๋ยวตอนนี้รออีกสองจุดครับเฮาก็ อีแลกถ่า เดี๋ยววันที่แข่งจริงวันที่สิบห้านะครับที่จะถึงนี่เร็วๆนี้นะครับ ครับจะได้มา standby เป็นจุดเป็นจุดนะครับแบ่ง กำลังพลอีกทีหนึ่งนะครับ มาครับเทศสนามครับเด็กออฟรถ <laughs> ลงบวงไงลงบวง
มาลอยมาลอย
โอ้
ต้องเอาลอยลอยไหม
อ่ะครับขึ้นได้ว่าเอาเทศก่อนรถวิบากเลย
ลงหลวมลงหลวม
นี่นี่หลุมเนี่ยไอ้นี่
มาดูทางลูกระนาดนะครับ
ของกูของเรา โอ้แสดง
ดูทางลูกระนาดนะครับ
อืม ได้ไม่ได้ครับ อ้าวเปิดทางให้รถวิบากก่อนเลย เอ้ย ได้ไม่ได้ครับทดสอบสนาม ไปไปไป ไปเลย ได้อยู่ได้อยู่ อ่าหลุมนี่ผ่านมาเนี่ย เออลงไปเลย เขามีเวียนเขามีเวียน เขามีเวียน
ไม่ได้ใส่แล้ว ได้ใส่แล้ว
ทดสอบแล้วบ่เวียน
ว่าขึ้นมาได้เนาะ หมักสั้นเนาะ
อันนี้มอไซค์นี่ขึ้นได้บ่เนี่ย
ไหน มอไซค์โดดมาได้ผุนมันบ่
ได้ บ่เหลียวบ่น่าโดดน่าสิลงบ่อนี่ล่ะ
ลงนี่แหละคืนแทน
แม่นครับ บ่โดด บ่
แม่นอยู่บ่
แม่นน่าสิแม่นนะบ่แม่นโดดดอกโดดได้บ่เฮ็ดจังซี่
บ่แล้วโดดข้ามนี่ไหม
มาหามันบ่ข้ามแล้วไอ้ ครับสนาม อันนี้เป็นจุดเส้นชัยครับอยู่ตรงนี้ หลังจากที่เลาะป่าเลาะดงพูดล่ะครับข้ามภูข้ามดง ข้ามห้วยมา
มาหยังล่ะครับคนว่า สำรวจเส้นทาง เออบ่แล้วยานไปฆ่าอยู่กลางบ้านแล้วขี่ตมพี่เนาะ
โอ้ยถนนใหม่